ได ไดอาน่า ตอบแล้ว ชื่อตนในแชท แตงโม กับวันอยู่บำรุง ที่แท้คือเรื่องอะไร จากกรณีวันอยู่บำรุงได้ออกมาตอบโต้หลังโดนพาดพิงว่าเป็นนักการเมือง ทักไปขอภาพลับแตงโม หรือว่าแตงโมนิดา ตามที่ได้รายงานข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งในแชทดังกล่าวนั้นมีชื่อของไดไดอาน่าโผล่ขึ้นมาด้วย ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวอย่างชัดเจน ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไดอาน่าชอง ระบุถูกพาดพิง ถ้าใครตามข่าวแล้วอยากรู้ว่าเรื่องอะไร ตอนนั้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมตัวกันกับโม จะจับโรคจิตที่มาขอซื้อ แฮร์รี่ บวกกับชุดชั้นในค่ะ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ